One News ตรงไปตรงมา
เด็กนักเรียนชั้นป หนึ่ง โรงเรียนหมิงซิน ตำบลเขานิเวศ อำเภอเมือง จังหวัดระนอง ออกอาการตื่นเต้นเมื่อได้ทดลองดับไฟด้วยตัวเอง แม้จะมีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงคอยดูแลอย่างใกล้ชิด แต่นี่เป็นครั้งแรกที่น้องๆได้ทำกิจกรรมลักษณะนี้ในโครงการหนูน้อยดับเพลิง เจ้าหน้าที่ยังนำอุปกรณ์ดับเพลิง เช่นรถดับเพลิง ชุดดับเพลิง และอุปกรณ์อื่นๆ มาสอนให้เด็กๆได้รู้จักและเรียนรู้วิธีใช้ ได้รับความสนใจจากเด็กๆมากค่ะ โครงการนี้เกิดจากความร่วมแรงร่วมใจของเทศบาลเมืองระนอง โรงเรียนและผู้ปกครอง จัดขึ้นให้เด็กๆเรียนรู้วิธีเอาตัวรอดยามเกิดเพลิงไหม้ภายในบ้าน เช่นสังเกตการรั่วของถังแก๊สหุงต้มภายในบ้าน การฉีดน้ำ และการใช้รถถังดับเพลิง โดยลงมือทำด้วยตัวเอง
โครงการหนูน้อยดับเพลิงก็โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้การเอาตัวรอด เมื่อเหตุเกิดเหตุเพลิงไหม้หรือว่าการแจ้งเหตุเมื่อประสบอัคคีภัยนะคะ นอกจากนั้นเราก็ยังมีการเสริมเมื่อเราเมื่อประสบเหตุต่างๆ เช่นน้ำท่วมว่าเด็กควรทำยังไงนะคะ
นอกจากนี้เด็กๆทั้ง หนึ่งร้อยหกสิบสาม คน ยังได้เรียนรู้วิธีการช่วยเหลือเพื่อน วิธีเอาตัวรอดเมื่ออยู่ในสถานการณ์คับขัน รวมถึงต้นเหตุของเพลิงไหม้ ทั้งจากภัยธรรมชาติและน้ำมือมนุษย์ เพื่อปลูกฝังให้เด็กๆมีวินัย และรับผิดชอบต่อสังคมในอนาคตค่ะ
One News ตรงไปตรงมา